ครับเดี๋ยวจะให้ดูเลยนะครับแอมป์หลอดนะครับ แกะกล่องนะครับ ตัวนี้ CAYIN นะครับ เอ็ม ที นะครับ สามสิบห้า เอ็ม เค ทู Bluetooth นะครับ เป็นแอมป์หลอดรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ของ CAYIN เลยนะครับ ตัวนี้เจ้าของซื้อมาใช้ได้ยังไม่ถึง สอง เดือนนะครับ ซื้อมาจาก Audio Absolute ของอาจารย์วิพลนะครับ ตัวนี้นะครับ ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ใบรับประกันยังมีนะครับนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้ คือเขาเป็นคนนักเล่นเครื่องเสียงนะครับ ซื้อมาฟังฟังแล้วก็อยากจะเปลี่ยนรุ่นใหม่ ครับอยากเปลี่ยนรุ่นใหม่อยากเปลี่ยนนู่นนี่ก็ขายออกนะครับ ขายออก เครื่องนี้นะครับ บริษัทนะครับ จากบริษัทนะครับสามหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับสามหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ ถ้าใครสนใจเขาก็จะขายลดลงมาเยอะนะครับ ขายสองหมื่นกว่าๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็จับไปได้เลยนะครับ ใบประกันอะไรก็ยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ดูนี่เป็นฟิวส์นะครับเขาแถมมาด้วยกับคู่มือนะครับนะครับ CAYIN นี่เป็นแอมป์หลอดสัญชาติเยอรมันนะครับ สัญชาติเยอรมันนะครับนะครับ แต่ว่าไปประกอบผลิตที่ประเทศจีนแล้วนะครับ ตัวรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็ยังควบคุมคุณภาพออกแบบโดยวิศวกรเยอรมันนะครับนะครับ ก็เป็นแอมป์หลอดที่มีคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็เออไม่ค่อยเสียง่าย ๆนะครับ ตั้งแต่ที่อาจารย์แกบอกว่าขายมานะครับ ไม่ค่อยเสียเลยไม่เสียเลยดีกว่านะครับ เครื่องภายในของเขาหม้อปงหม้อแปลงนี่ทนทานมากนะครับ จะเสียเฉพาะหลอดเท่านั้นเองนะครับ หลอดหมดอายุอะไรแบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนอัปเกรดหลอดได้นะครับนะครับ เดี๋ยวผม เนี่ยครับก็แกะมาเนี่ยมันเครื่องมันหนักนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแกะออกมาแล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนะครับ เครื่องที่มาจากเอ่อแกะกล่องออกมานะครับ ก็ยังมีโฟมนะครับ ที่ห่อหุ้มหลอดอยู่ เราจะต้องถอดก่อนเสียบปลั๊กเปิดเครื่องนะครับ บางคนเสียบเลยโดยที่ไม่ถอดนี่ โฟมมันก็จะละลายติดกับหลอดหลอดจะเสียเลยนะครับ ก็จะมีผ้าเช็ดเครื่องมาให้นะครับ ผ้าเช็ดเครื่องนะครับของเขาเลยนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานแล้วก็สเปคต่างๆนะครับ มาให้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็นเอ่อจะเป็นสายสายไฟเสียบนะครับ ตัวนี้เราอัปเกรดได้นะครับ สายไฟแล้วก็จะมีเสาอากาศบลูทูธมาให้นะครับ เราก็เสียบแล้วปรับตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะได้รับสัญญาณดีๆ บางคนไปห้อยไว้อย่างนี้มันก็จะรับไม่ดีนะครับ ต้องจับตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆนะครับ ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับ ถอดออกมานะครับ ถอดตะแกรงออกมาก่อนนะครับ อันนี้นะครับก็ถอดออกมาพอถอดตะแกรงออกมาปุ๊บนะครับ เราก็เอาตัวโฟมออกนะครับ ค่อยๆดึงออกนะครับนะครับ มีอยู่สี่อันนะครับ ดึงออกเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีไฟฟ้าสถิตเหลืออยู่นิดนึงนะครับอย่าเพิ่งรีบเปิดเครื่องนะครับใจเย็นทิ้งไว้สักประเดี๋ยวหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ ดูหลอดนะครับตัวนี้นะครับ ดูหลอดต่างๆ หลอดนี้เราอยากครอบตะแกรงก็ได้นะครับ ไม่ครอบก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสวยงามนะครับ ถ้าครอบลงไปก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนะครับ ก็จะมีหมุดรองรับอยู่นะครับ ถ้าไม่ครอบเราก็ดึงออกนะครับ เวลาเราเล่นนะครับ อยากโชว์หลอด อยากเห็นแสงสีของหลอดก็ถอดออกนะครับ ถอดออกนะครับ ครอบไว้ก็กันเด็กกันอะไรมาโดนได้นะครับ แต่ถ้าบ้านใครไม่มีเด็กซนหรืออะไรนะครับ ก็เปิดได้เลยนะครับ ตัวนี้หลอดคู่หน้าก็จะเป็น สิบสอง เอ ยู เจ็ด นะครับ หลอดตัวนี้ตัวไดตัวนี้ก็จะเป็น สิบสอง เอ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ หลอดเดิมๆนะครับ หลอดติดเครื่องมานะครับ เดิมๆนะครับ แล้วก็หลอด อี แอล สามสิบสี่ นะครับ เป็นหลอดยอดนิยมทั้งหมดนะครับ หาซื้อได้ง่าย แล้วก็อัปเกรดได้ง่ายมากนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเล่นได้สองโหมดนะครับ มี Ultra Linear กับ Triode นะครับ เลือกเล่นได้นะครับ คนก็จะไม่เข้าใจว่าอะไร ก็ประมาณว่า เอ่อโหมด triode ก็คือ Class A นะครับ คือแอม Class A นี่เองก็คือโหมด Class A นั่นแหละครับกำลังขับจะน้อยเสียงจะหวานนะครับกำลังขับจะไม่เยอะนะครับ สิบแปด วัตต์นะครับ ข้างละ สิบแปด วัตต์นะครับ ถ้าเราเล่นโหมด triode แต่ถ้าเราดันมาที่โหมดนะครับ โหมดในนี้โหมด triode นะครับ ถ้าเราดันมาที่ ยู แอล ก็คือ Ultra Linear Ultra Linear ก็จะได้กำลังขับเป็น สอง เท่าของโหมด triode นะครับ ก็จะมีพละกำลังขับมากขึ้นนะครับ ก็จะทำงานในโหมด เอ่อไดจะเป็น Class A นะครับไอ้ Class เอ บี นะครับนะฮะโหมด triode จะเป็น Class A โหมด Ultra Linear จะเป็น Class เอ บี นะครับ ประมาณนั้นนะครับนะครับ Class เอ บี ก็จะได้กำลังขับที่มากขึ้นกว่าโหมด triode เป็น สอง เท่านะครับ ได้พละกำลังมากขึ้น แต่ความหวานก็จะลดน้อยลงนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ชอบบางคนก็ชอบฟังแล้วเลือกโหมดได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ bias นะครับ ตัวปรับ bias ของแต่ละหลอดนะครับ เลือกปรับนะครับ เวลาปรับก็ bias ก็จะอยู่กลางนะครับ ก็จบปรับ bias นี่ไม่ต้องปรับบ่อยนะครับ หก เดือนก็ปรับสักครั้งหนึ่งแค่นั้นเองเปิดเครื่องให้ร้อนๆแล้วก็เบาสัญญาณนะครับ ทุกอย่างนะครับ แล้วปรับ bias เสร็จปุ๊บก็ค่อยฟังนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านเครื่องก็จะมีเลือกนะครับลายหนึ่งลายสองลายสามนะครับ แล้วก็บลูทูธนะครับ เลือกเล่นได้มีบลูทูธในตัวเชื่อมต่อสัญญาณได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มี volume นะครับ ฟังเพียวๆนะครับ ไม่มีการปรับแต่งเสียงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อจ่ายไฟ ตัวนี้จะเป็นหม้อ output ซ้ายขวานะครับนะครับนี่ครับ สวยงามมากๆนะครับ เครื่องนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเสารับบลูทูธลายหนึ่งลายสองนะครับนี่ครับ ตามเดิมเลยนะครับ แกะไม่ได้นะครับ เครื่องยังอยู่ในประกันนะครับ ทุกอย่างอยู่ในประกันอยู่นะครับ ห้ามแกะห้ามยุ่งนะครับนะครับ ห้ามแกะห้ามยุ่งเลยนะครับ แต่ว่าเครื่องทนทานแน่นอนครับ ไม่เสียง่าย ๆนะครับ ตัว CAYIN นี่ทนทานอยู่แล้วนะครับนะครับ มาตรฐานเยอรมันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบเสียงกันนะครับ ครับการปรับ bias นะครับ ก็คือว่าจะต้องมีไขควงนะครับ เป็นไขควงแบบ แบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นไขควงพลาสติก หรือไขควงเซรามิกก็ได้นะครับ ก็จะปรับนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดหนึ่งหลอดสองนะครับ ตัวหนึ่งหลอดสองหลอดสามหลอดสี่นะครับ แล้วก็ให้ดันเช็ค bias ก็คือหลอดที่หนึ่งใช่ไหมครับ เราก็กดไปปุ๊บ ปรับให้ได้ตรงกลางที่สุดนะครับนะครับ เรากดปุ๊บนะครับ และมือหนึ่งกดอีกมือหนึ่งก็ปรับ bias นะครับ ของอันนู้นนะครับ ค่อยๆ ปรับนิดเดียวนะครับ พอได้กึ่งกลางก็จบแล้วนะครับ ก็มาเช็คหลอดที่สองนะครับ อันนี้หลอดสองก็ได้กลางหมดนะครับ แล้วก็เช็คหลอดที่สามหลอดที่สามนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นะครับ แล้วก็เช็คหลอดที่สี่นะครับ ถ้าได้ bias ตรงกลางทั้งหมดก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรแล้วครับ ก็แค่นี้เองนะครับ จบนะครับ จบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ง่ายๆครับง่ายๆครับ ไม่ยากครับ ครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาทดสอบเสียงกันนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่า CAYIN นะครับ รุ่นหน้าดำนี่จะหายากนะครับ กว่ารุ่นหน้าบอลนะครับ หาหายากกว่ารุ่นหน้าขาวนะครับ รุ่นหน้าดำนี่จะหายากกว่านะครับ มีจำนวนที่ส่งมาขายน้อยกว่านะครับนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเล่นในโหมดนะครับ triode นะครับ ก็คือ Class A นะครับ ที่กำลังขับอยู่ที่ สิบแปด วัตต์บวก สิบแปด วัตต์นะครับ เพื่อจะรีดความหวานออกมาให้ฟังนะครับนะฮะส่วนโหมด ultralinear นะครับ ultralinear นะครับ ก็จะได้กำลังขับที่ สามสิบห้า วัตต์บวก สามสิบห้า วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดสลับให้ฟังนะครับ เพลงแรกที่จะเปิดก็เป็นเพลงบรรเลง กีตาร์นะครับ ที่เราเปิดกันประจำนะครับ ลองมาฟังกับแอมหลอดดูบ้างนะครับว่า แนวเสียงมันจะกระจ่างสะอาดใสโปร่งใสขนาดไหนนะครับ ความนุ่มนวลของเสียงนะครับ ไม่มีการปรุงแต่งสัญญาณใดๆทั้งสิ้นนะครับ แบบแฟลตเลยนะครับ แบบธรรมชาติล้วนๆนะครับ แล้วเพลงที่สองก็จะเป็นเพลงลูกทุ่งนะครับ ที่เปิดฟังกันบ่อยๆนะครับ เสียงหวานๆนะครับ ของรัตดาวันประวัติวงศ์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังในเพลงที่สองนะครับ เพลงแรกนี้เดี๋ยวขอฟังในโหมด triode ก่อนเลยนะครับนะครับอันนี้ผมเปิดหลอดอุ่นไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ได้ที่นะครับ ฟังกับลำโพงชไนเดอร์นะครับ ลำโพงขี้เหร่นะครับ แต่ว่าเสียงดีนะครับชไนเดอร์ของเยอรมันนะครับ ผมใช้ประจำนะครับตู้มันขี้เหร่ก็เลยไม่ได้ขายนะครับ เอาไว้ทดสอบเสียงนะครับ ก็โอเคครับ เสียงดีแน่นอนนะครับ เปิดหน้าบ้านนะครับ ไม่ได้ปีห้องฟังนะครับ เปิดแบบว่าทดสอบเลยนะครับ ถ้ามีห้องฟังดีๆ นั่งฟังดีๆ เสียงจะดีกว่านี้นะครับ ฟังจริง ๆ เสียงจะดีกว่าฟังในโทรศัพท์นะครับ อันนี้ฟังเป็นแนวทางเฉยๆนะครับเผื่อใครอยากจะได้แอมหลอดนะครับ ไปฟังนะครับ ตัวนี้ประหยัดมากๆนะครับ ประหยัดลงมาหลายพันบาทนะครับนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ยังไม่หมดประกันนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันเลยนะครับ นี่ครับหลอดสีสวยมากนะครับ สีครับ อันนี้เปิดในโหมด triode นะครับ Class A นะครับ หวานฉ่ำมากครับ อันนี้เดี๋ยวลอง ultralinear นะครับ อันนี้จะเป็น ultralinear นะครับ เสียงจะดังขึ้นนะครับ อันนี้เป็นโหมด triode นะครับ class A อันนี้โหมด ultralinear นะครับ อันนี้โหมด triode นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้ นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ทีนี้ผมก็จะเปิดเพลงของคุณรัตดาวันประวัติวงศ์ให้ฟังนะครับ ลองฟังดูบ้างนะครับ เพลงลูกทุ่งนะครับ ลองฟังดูนะครับ ว่า เสียงจะเป็นยังไงนะครับ แนวไหนนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมเปิดเพลงก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ความใสความหวานของชิ้นดนตรีนะครับ ลองฟังดูนะครับ แอมหลอดนะครับ ถ้า ใครชอบความเป็นธรรมชาตินะครับ เสียงหวานๆนะครับ ก็จัดไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงดีแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอเพลงแป๊บหนึ่งนะครับ
เกลียดดวงใจ ตัวเองนัก รักใคร ไม่เคยได้ชื่นชม มัวแต่เพลินเชื่อคารมเขา ลวงจนตรมตลอดใจ เจ็บช้ำคราวก่อนร้าวร้อนจนสุดจะทน กี่คนที่ทิ้งเราไป แรกบอกรักเราจริงๆนั้น หน่อยทิ้งเราจนไกล แล้วใครไม่ช้ำอุรา จากกันที่ที่เคยรัก รักลวงจนใจเราด้านชา คอยรอคนที่เมตตาหลง รอคอยมาจนเนิ่นนาน ความรักเราแน่แท้จริงก็แต่ในฝัน ตื่นพลันเกินคมสมสาร ทนอยู่ทั้งดวงชีวีมีแต่ทุกข์ทรมานร้าวรานจากนี้จนตาย จากกันที่ที่เคยรัก รักลวงจนใจเราด้านชา คอยรอคนที่เมตตาหลง รอคอยมาจนเนิ่นนาน ความรักเราแน่แท้จริงก็แต่ในฝัน ตื่นพลันเกินคมสมสาร ทนอยู่ทั้งดวงชีวีมีแต่ทุกข์ทรมานร้าวรานจากนี้จนตาย
สุดยอดเสียงเลยครับนะฮะถ้าใครชอบความโปร่งหวานสะอาดนุ่มนวลคมชัดนะครับ จัดไปเลยนะครับนี่นะครับแอมหลอดนะครับ CAYIN นะครับ เอ็ม ที สามสิบห้า เอ็ม เค ทู Bluetooth นะครับ ตัวนี้มี Bluetooth ด้วยนะครับ รับสัญญาณเสียง Bluetooth จากโทรศัพท์ได้นะครับนะครับ สนใจก็จัดไปได้นะครับ ของใหม่ยังมีรับประกันอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับนะครับ ใช้งานเจ้าของใช้งานมาไม่ถึง สอง เดือนเลยนะครับนะครับ โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ